วินัยไม่มีอยู่จริง ถ้าใครเนี่ยอยากที่จะประสบความสำเร็จแล้วมัวแต่คิดว่าฉันจะต้องเป็นคนที่มีระเบียบวินัยนะคะติน่าจะบอกเลยว่ามันไม่มีอยู่จริงนะ บางคนอาจจะเห็นติน่าแบบทำสื่อทำ Facebook ทำไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครมาเรียนแบบว่า coaching กับติน่าส่วนตัว หรือว่ามาเรียนคอร์สออนไลน์หรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าครูติน่านอนตอนไหนวะ <laughs> ครูติน่านอนตอนไหนวะทำไมดูแบบตอบข้อความตลอดทำไมมีเวลาตลอดอะไรเงี้ย ทีนี้นะติน่าจะบอกว่าวินัยอ่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีวินัย แต่มันเกิดขึ้นจากแบบแผนอะไรบางอย่างที่มันทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีวินัยนะคะได้ศึกษานะคะมาจากคนที่ประสบความสำเร็จต่างๆบนโลกนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขามีโครงสร้างอะไรบางอย่างในชีวิตเขาที่ทำให้เขามีวินัย แล้ววันนี้นะคะติน่าก็สรุปมาให้เป็นสามข้อหลักๆค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือตารางชีวิต คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่บนโลกเนี่ยเขาจะมีตารางชีวิต อย่างบิลเกตส์เนี่ยเขาจะมีตารางเวลาเลยบอกว่าตอนเช้าเขาต้องทำอะไรบ้าง และเดี๋ยวเขามีนัดกับใครเหมือนกับตารางการประชุมเลยอะวันนี้ตอนกี่โมงทำอะไร สองโมงทำอะไร สามโมงทำอะไร สี่โมง ห้าโมงทำอะไร คือ list เลยปั๊บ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 นะคะ แล้วเขาก็ทำตามตารางนั้นเท่านั้นเอง ทำตามตารางอย่างไม่มีข้อแม้นะคะ อย่างใน Facebook ของติน่าเนี่ย ติน่าก็จะมีตารางการโพสต์นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะเป็นตารางประมาณนี้ แล้วก็จะเขียนเอาไว้ว่าตอนไหนวันไหนเนี่ยโพสต์อะไร แล้วสิ่งที่ติน่าทำตอนเช้าตื่นมาหลังจากกิจวัตรตอนเช้าของติน่านะคะ ติน่าก็จะมานั่งดูแผ่นเนี่ย แล้วก็ดูว่าแต่ละวันเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง วันนี้มีโพสต์คลิปใช่ไหมอ่ะเราเตรียมคลิปไว้หรือยัง วันนี้มีโพสต์อ่ะเป็นโพสต์รูปขายของอ่ะเราเตรียมโพสต์นั้นไว้หรือยังอ่ะวันนี้มีประชุมมีคุยกับน้องที่เป็นทำ marketing มีคุยกับอ่าบริษัทนู้นบริษัทนี้อะไรเงี้ยติน่าจะใส่เอาไว้ในตารางเวลา แล้วก็ทำในตามตารางเวลานั้นนะโดยห้ามเบี้ยวทำตามตารางนั้นโดยห้ามเบี้ยว การทำแบบนี้มันทำให้เราทำไม มันทำให้เราเนี่ยไม่ต้องคิดมากในหัว ถ้าเราไม่จดอะไรลงไปเนี่ยเราก็จะเก็บเอาไว้ในหัวถูกปะพอเก็บไว้ในหัวเนี่ยมันก็จะเริ่มฟุ้งมันก็เฮ้ยเดี๋ยววันนี้ต้องทำอะไรวะวันนี้มีนี่ไหมวันนู้นมีนี่ไหมแล้วมันก็จะลืมเข้าใจป่ะมันก็จะลืมติน่าใช้วิธีนี้นะตั้งแต่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยแล้วติน่าเรียนมหาวิทยาลัยได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งแล้วก็ทำงานเสริมอีกทำงานพาร์ทไทม์นะคะประมาณสามงานนะคะต่อเทอมเพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าจัดการเวลายังไงเนี่ยใช้วิธีนี้แหละจัดตารางเวลาภาษาอังกฤษนะคะเขาเรียกว่า time blocking ลองพิมพ์เข้าไปเลยในใน YouTube อะทีมพิมพ์ว่า time blocking นะเขาจะขึ้นเคล็ดลับขึ้นเทคนิคเต็มเลยของการทำ time blocking นะคะก็คือเราบล็อกไว้เลยว่าแต่ละวันเนี่ยเราทำอะไรติน่าบล็อกไว้ตั้งแต่เช้าเลยนะตื่นเช้ามาโอเคนั่งสมาธินั่งสมาธิเสร็จปุ๊บเอาเวลานี้กินข้าวกินข้าวเสร็จปุ๊บอ่ะพักผ่อนซะหน่อยดูคลิป YouTube <laughs> เล่นกับแมวอะไรเงี้ยใส่ไว้นะใส่หมดเลยหรือว่าแฟนติน่าสมมุติว่าเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยคุณปู่คุณย่าเนี่ยชวนไปกินข้าวติน่าก็จะบอกเขาว่าใส่ไว้ในตารางหรือยังเพราะถ้าไม่ใส่ไว้ในตารางแปลว่าอะไรเดี๋ยวงานติน่าติน่าก็จะไปใส่ตารางเองใช่ป่ะแล้วถ้าสมมติว่าเขาไม่ใส่ในตารางเนี่ยติน่าก็จะไม่รู้ว่ามันมีสิ่งนั้นแล้วเขาก็จะไม่มีสิทธิ์ได้เวลาของติน่าไป นี่เห็นไหมบล็อกมันอย่างนี้เลยบล็อกมันอย่างนี้เลยแล้วก็ทำไมห้ามเบี้ยวเท่านั้นเองมันจะทำให้เราเป็นคนที่มีวินัยนะคะต่อไปอย่างที่สองนะคะก็คือสภาพแวดล้อมก็อย่างที่พระพุทธเจ้าบอกนะว่าเราเนี่ย hang out กับใครหรือว่าเราคบใครเราก็จะเป็นแบบนั้นคบคนพาลพาลพาไปหาทิศคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลอ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคบคนที่เราอยากที่จะมีอนาคตคล้ายๆกันหรือว่าอนาคตที่เราอยากเป็นแบบเขาแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จในด้านใดด้านหนึ่งให้เราเนี่ยไปพูดคุยหรือคอยไปอยู่แถวๆนั้นคือไปเหมือนกับไป hang out กับเขาอะเข้าใจไหมเช่นถ้าสมมติว่าเราอยากที่จะเล่นปิงปองเก่งอะเราอยากจะเล่นกีฬาอะไรชนิดนึงเก่งเราอยากจะเล่นปิงปองเก่งถามว่าเราควรที่จะไปตีปิงปองกับคนที่ตีปิงปองไม่ไม่เป็นหรือว่าไปตีปิงปองกับคนที่ตีปิงปองเก่งกว่าเราอ่าง่ายๆแค่นั้นเลยเราก็ต้องพยายามตีปิงปองกับคนที่เก่งกว่าเราใช่ไหมเพราะด้วยธรรมชาติแล้วเนี่ยทักษะหรือว่า skill เราเนี่ยมันจะดีขึ้นเองเวลาที่เราอยู่กับคนที่เก่งๆหรือเวลาเราที่เราอยู่กับคนที่เราอยากที่จะมีอนาคตหรือมามีหรือมีชีวิตคล้ายๆเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพแวดล้อมเนี่ยสำคัญมากดูสภาพแวดล้อมดีๆหรือไม่ว่าจะเป็นในบ้านเราในครอบครัวเราก็ตามถ้าสมมติว่าครอบครัวเราเนี่ยคอยพูดแต่คำลบๆคอยพูดแต่คำ negative หรืออะไรเงี้ยถ้าเราเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแต่ถ้าเราเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องเข้าใจว่าเขาพูดทำไมเขาอาจจะไม่ได้พูดเพื่อให้เราท้อถอยก็ได้แต่เขาอาจจะพูดเพราะว่าเขาเป็นห่วงเราเขาไม่อยากให้เราทำไมผิดหวังเขาไม่อยากให้เราล้มเหลวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พูด negative มาก่อนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจคนที่เราสภาพแวดล้อมของเราคนที่เราอยู่ด้วยนะคะอย่างติน่าเนี่ยที่บ้านเนี่ยจริงๆที่บ้านติน่า negative มากนะอย่างคุณแม่นะคะคุณแม่เป็นคนที่ negative มากชอบพูดอะไร negative นะคะสิ่งที่ติน่าทำคืออะไรคือปิดประตูห้องอยู่คนเดียว <laughs> ตอนนั้นนะตอนที่อยู่กับแม่นะเอาจริงปิดประตูห้องอยู่คนเดียวคือไม่ไม่ค่อยอยากฟังแต่ถามว่ารักท่านไหมรักรู้ไหมว่าท่านหวังดีท่านเตือนท่านพูดแบบนี้เพราะว่าท่านไม่รู้ว่ามันมีวิธีไหนอีกที่สามารถพูดให้กำลังใจเราได้เขาไม่รู้ไงเพราะฉะนั้นจริงๆเขาก็ไม่ผิดนะแต่ว่าเราสามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพแวดล้อมเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากๆต่อไปอย่างที่สามนะคะก็คือมี mentor นะคะการมี mentor หรือว่าคนที่เป็นโค้ชเป็นครูที่เราสนิทด้วยหรือว่าที่เรารักและเคารพเนี่ยมันจะเป็นตัวผลักดันเราให้เรามีวินัยไปโดยปริยายอย่างติน่าเนี่ยติน่ามี mentor ใช่ไหมติน่าจะรู้สึกผิดถ้าสมมติว่าติน่าเนี่ยไม่ทำตามที่เขาสอนหรือว่าเขาอุตส่าห์สอนเราว่าแล้วเขาอุตส่าห์หวังดีกับเราเขาบอกให้เราทำนู่นนี่นั่นแล้วเราไม่ทำหรือว่าเราทำแล้วมันไม่สำเร็จเนี่ยติน่าจะรู้สึกผิดมากเลยรู้สึกว่าหูยเอาหน้าที่ไหนไปเจอเขาวะหรืออะไรเงี้ยก็แบบโอ้เขาสอนเราขนาดนี้เขาบอกว่าทุ่มเทเราขนาดนี้แต่เราทำไมด่อยจังเลยอ่ะเฮ้ยเราจะเอาแบบเราไม่มีหน้าไปเจอเขาอะเพราะฉะนั้นติน่าจะทำทุกวิถีทางให้ทำไมให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะการมี mentor เหมือนดีอย่างเงี้ยช่วยผลักดันใช่ไหมคะหรือว่าถ้าสมมติติน่าทำไปแล้วแล้วยังไม่สำเร็จติน่าก็จะพยายามทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะสำเร็จจนกว่าเราจะแบบเฮ้ยมีหน้าไปเจอเขาอะเข้าใจไหมหรือถ้าใครสมมติว่าใครไม่มี mentor ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคนในครอบครัวก็ได้เหมือนกันติน่าเชื่อว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะแล้วเข้ามาทำงานที่กรุงเทพหรือไปทำงานที่จังหวัดอื่นหรือว่ามาทำงานต่างประเทศเนี่ยจะเข้าใจความรู้สึกนี้ดี คือถ้าเรากลับบ้านเนี่ยเราไม่อยากที่จะกลับบ้านไปแบบที่เราล้มเหลวเป็นไหมคือติน่าเนี่ยยอมรับเลยนะตอนที่ติน่าเรียนจบที่อเมริกาใหม่ๆเนี่ยหางานทำไม่ได้แล้วแม่นะก็บอกให้ติน่ากลับบ้านคุณย่าของติน่านะคะที่เขาอยู่เบลเยียมเนี่ยเขาก็บอกให้ติน่ากลับบ้านแต่ติน่าไม่อยากกลับเลยติน่ามีความรู้สึกว่าไม่อยากกลับเลยเพราะรู้สึกว่าอายอ่ะรู้สึกว่าอายที่ว่าเราเรียนจบแล้วเราก็มาอยู่ในประเทศนี้ทำไมเราถึงกลับไปให้เขาภูมิใจไม่ได้วะทำไมเราหางานไม่ได้วะทำไมเราไม่มีตังค์ทำไมเราไม่มีเงินวะเห็นไหมพอเรามีความรู้สึกอะไรแบบนี้มันเป็นตัวผลักดันไงให้เราต้องทำไมเราต้องมีวินัยเราต้องทำงานเราต้องทำอะไรสักอย่างทำทุกวิถีทางให้เราสำเร็จให้ได้เพราะไม่งั้นเราก็ไม่กล้ากลับไปสู้หน้าเขาถูกป่ะถามว่าอยากกลับไหมโคตรอยากกลับเลยตอนนั้นโคตรอยากกลับอยากกลับมากเลยคิดถึงบ้านมากๆเลยแต่ไม่กล้ากลับไม่กล้าไปสู้หน้าเขาเราเราไม่มีอะไรไปให้เขาอะเขาจะแบบเชียร์เราส่งเสริมเราให้กำลังใจเราจนเรามาอยู่ถึงจุดนี้อะแต่การที่เราจะกลับไปแล้วแบบเฮ้ยเราไม่มีอะไรให้เขาเลยอ่ะมันมันรู้สึกว่ามันผิดหวังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างที่คอยผลักดันเราคนที่ให้กำลังใจเราหรือง่ายๆเลยคือถ้าเรารู้ว่าเราทำเพื่อใครเนี่ยไอตัวระเบียบวินัยเนี่ยมาเองนะคะตัวระเบียบวินัยจะมาเองนะคะก็วันนี้ก็มีเท่านี้เนาะถามบางคนอาจจะอยากรู้ว่าเมื่อไหร่ติน่าจะกลับไทยใช่ไหมจริงๆเนี่ย plan ว่าจะกลับปีนี้นะแต่ว่าเพราะว่าโควิดแล้วก็อะไรทุกอย่างนะคะก็เลยไม่ได้กลับปีนี้เลยแต่ว่าจริงๆเนี่ย plan ว่าจะกลับปีนี้เดือนนี้ด้วยเสียดายเสียดายเนาะแต่ว่าก็ได้ <laughs> อุตส่าห์ทำแบบจนแบบตัวเองแบบว่าสำเร็จได้ในระดับหนึ่งอยากจะกลับไปแบบว่าให้แม่ภูมิใจให้อะไรเงี้ยแต่ว่าดันกลับไปได้สักงั้นไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครนะคะคิดว่าหนึ่งในสามข้อเนี้ยมีข้อไหนที่คิดว่าตัวเองน่าจะทำได้มีข้อไหนที่คิดว่าจะเป็นตัวที่สร้างให้ตัวเองเนี่ยมีระเบียบวินัยมากที่สุดนะคะคอมเมนต์บอกติน่าข้างใต้ได้อ่าติน่าอยากรู้ว่าแต่ละคนคิดยังไงเนาะว่ามันมีวิธีไหนนะที่จะช่วยให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีระเบียบวินัยเพิ่มขึ้นมาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ